ตอนนี้นักวิ่งก็วิ่งใน stage ที่2มาถึงเส้นพักนักกีฬาครับ ผมบอกว่าระยะทางปีนี้ไกลขึ้นคุณแจ็ครู้สึกไงครับ
โอ้
รู้สึกไงใครครับ มองกล้องด้วยครับ รู้สึกไงครับกับระยะทางปีนี้ที่ไกลขึ้นกว่าเดิม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
สุดยอด
คุณสุดยอดมากสันเขื่อนสองสันคุณเล่นมาเลยนะ คุณมีอะไรอยากจะกล่าวถึงคนผู้ชมทางบ้านและเพื่อนๆที่ดูกู รายการนี้อยู่ครับ
นี่ครับ
อยากพูดอะไรครับ
บอก อยากพูดว่า
ครับ เหนื่อยครับเหนื่อยน้ำมีฮะน้ำทีมงานขอน้ำเลยครับ
เหนื่อย
ทีมงานขอน้ำด้วยครับ
โอ้โห
น้ำไม่
เดี๋ยว
น้ำอยู่ข้างหน้า
ทีมงานขอน้ำครับโอ้
โดยส่งน้ำนี่พร้อมใจเหลือเกิน
ครับ มีอะไรอ่ะกินน้ำครับ มีอะไรอยากจะบอก อยู่ครับขอกินบ้างครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาครับ
มีครับ
มีอะไรอยากพูดไปแล้ว
มีอยากจะบอก ถ้ามึงโดนอย่างกูมั่งมึงจะรู้สึก โดยเฉพาะพวกมึงเนี่ย
ไม่ผมครับอย่าไปเล่นครับอย่าไปเล่นสิครับไม่ครับไม่อย่าไปเล่น บรรยากาศปีนี้เป็นไงครับค่อนข้างร้อนครับ
ร้อนเนี่ย
ร้อน ปี
แดดก็ร้อน
ร้อนแล้ว
ใจกูก็ร้อน
ยังจะสู้ใน stage ที่3ไหวไหมครับ
ไม่เอาละ เลิกละ
เลิกแล้วโอเค
พอเหอะ พอละ
นั่งพักให้สบายครับ
กูยอมตกรอบดีป่ะ ตกรอบอะ ดีที่สุดกูได้พัก
อยากขอบคุณใครบ้างครับบอกเอ่ยกล่าวไปเลยครับ บอกไปเลยครับบอกไปเลย พูดสิครับพูดครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยเร็ว
รายการ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ มีใครไหมครับสปอนเซอร์
โอ้โห ดูช้างน้ำดื่มตาช้างครับ
น้ำดื่มตาช้างครับ
นะครับน้ำดื่มตาช้างสนับสนุน
ครับผม
ครับแล้วก็ ขอบคุณ
ขอขวดเหล้าหน่อยขวดเหล้า ขอขอบคุณเลยครับ
ครับ
เครื่อง
ขอบคุณ
รถ
ดื่มบำรุงร่างกาย
เครื่องดื่ม
เบน 285
บำรุงร่างกายครับ บริษัทเบน285
ครับผม
ให้ผมเข้า ส่ง เข้าร่วมแข่งขัน
โซดาหน่อยเที่ยวขอโซดา
เบน285แล้วก็ ผมขอขอบคุณโซดาตาสิงห์
ครับที่
ที่ ร่วมสนับสนุนผม ให้มันแกล้งผมจนสำเร็จ
ยังไง
ซึ้งครับซึ
ถึง้
งมากครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเหนื่อยละ
ตอนนี้อยากทำอะไรมากสุดครับ
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้อยากทำอะไรมากสุดครับ
กูอยากเข้ารถตากแอร์ เพราะกูร้อนแล้วกูเหนื่อยแล้ว
ครับ ขอบคุณ สวัสดีผู้ชมทางบ้านแล้ว
ครับสวัสดีครับโอ้แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับยกมือสวัสดี ยกมือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
เอา
ครับผมสวัสดีครับ